สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินช็อกโกแลตนะคะแล้วของมินก็เป็นมาม่ามีไข่ด้วยนะคะเรามากินกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินมาม่าที่เราผัดเมื่อตะกี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น
ตรงหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ
มาม่าที่เราผัดไว้นะคะ ที่เราผัดแล้วก็เราจะบอกวิธีการทำนะคะ
อร่อยมากนะคะ
เราจะมาลองชิมกันนะคะว่าจะอร่อยไหม
กินนิดเดียวเลย อร่อยไหม นี่อร่อยไหมล่ะ นี่อร่อยไหมื
อ ม อร่อย
อู้อร่อยมากมาก
ผักก็คือไข่
เราก็คือไข่
จับยาแก้อะไรแก้ปวดให้ด้วยปวดปวด
อ้าว อันนี้คือขยะบอกว่าอันนี้ขยะ ขยะอันนี้
เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเรากดกระดิ่งค่ะหกครั้งกดแล้วก็ แล้วก็แล้วก็กดไลค์โอได้แล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ